สวัสดีค่ะ พบกับช่องชีวิตติดดินในเยอรมนีนะคะ ในช่วงกลางเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะคะ ก็มีโอกาสได้ไปท่องเที่ยวที่กรุงลอนดอนค่ะ เมืองหลวงของประเทศอังกฤษนะคะ ก็เลยนำภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ จากเยอรมนีนะคะ ไปอังกฤษก็ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนิดๆค่ะเพื่อนๆ โดยสายการบินภายใน europe นะคะ และวันนี้เราก็จะพาไปชมชิงช้าสวรรค์ที่สูงมากๆใน europe นะคะ ชิงช้าสวรรค์แห่งนี้นะคะ เขาจะเรียกว่า London Eye ค่ะ แปลตรงตัวเลยนะคะ ก็คือดวงตาของลอนดอนนั่นเองนะคะ ในวิดีโอนี้ก็จะมีทั้งคลิปแนวนอนแล้วก็คลิปแนวตั้งนะคะ สลับสลับกันไปนะคะเพื่อนๆ London Eye นะคะ หรือที่รู้จักกันในชื่อ Millennium Wheel นะคะ เป็นชิงช้าสวรรค์ที่สูงที่สุดในทวีป europe ค่ะ มีความสูงถึง หนึ่งร้อยสามสิบห้า เมตรนะคะ และกลายมาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยม และเป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยวได้อย่างมากนะคะ ของประเทศอังกฤษค่ะ ในแต่ละปีนั้นนะคะ จะมีผู้มาเยือนมากกว่า สาม ล้านคนค่ะเพื่อนๆ ส่วนบัตรการเข้าชมนั้นนะคะ ก็จะเริ่มต้นที่ประมาณ ยี่สิบเก้า ปอนด์อังกฤษนะคะ เงินปอนด์ค่ะ ก็ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งพัน กว่าบาทนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะซื้อตั๋วรวมกับอะไรบ้าง อย่างเช่น ซื้อตั๋วรวมกับเรือท่องเที่ยวนะคะ หรือว่าซื้อตั๋วเข้าชมสถานที่ต่างๆค่ะ แต่ถ้าเป็นการเยี่ยมชมเฉพาะ London Eye อย่างเดียวนะคะ ขึ้นไปนั่งข้างบนอย่างเดียว ก็จะประมาณ หนึ่งพัน บาทค่ะเพื่อนๆ ในสมัยอดีตนั้นนะคะ ชิงช้าสวรรค์แห่งนี้นะคะ ก็เป็นชิงช้าสวรรค์ที่สูงที่สุดในโลกค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ ก็มีประเทศจีนแล้วก็สิงคโปร์ค่ะ ที่สร้างชิงช้าสวรรค์ที่สูงกว่านะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ถือว่า London Eye แห่งนี้นะคะ เป็นชิงช้าสวรรค์ที่ยังสูงที่สุดใน europe ค่ะ London Eye นะคะ ตั้งอยู่ฝั่งสุดด้านตะวันตกของสวนจูบิลี่นะคะ อยู่บนริมฝั่งแม่น้ำเทมส์นะคะ ในกรุงลอนดอนค่ะ อยู่ระหว่างสะพานเวสต์มินสเตอร์นะคะ แล้วก็สะพานฮันเกฟฟอร์ดนะคะ การเดินทางไปที่นั่นนะคะ ก็สะดวกสบายค่ะ ก็มีสถานีรถไฟนะคะ แล้วก็มีรถไฟใต้ดิน มีรถบัสต่างๆนะคะ บริการนักท่องเที่ยวค่ะ London Eye นะคะ ถูกสร้างขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะ ก็เป็นการเฉลิมสหัสวรรษใหม่นะคะของอังกฤษค่ะเพื่อนๆ ตอนแรกนะคะกะจะตั้งไว้สักประมาณ ห้า ปีนะคะ ก็หลังจากนั้นมีผู้ไปใช้บริการเยอะแล้วก็ได้รับความสนใจนะคะ ทางลอนดอนก็เลยคิดว่าก็ตั้งไว้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ เพื่อเรียกนักท่องเที่ยวให้มาเยี่ยมชมกรุงกรุงลอนดอนได้มากขึ้นนะคะ ซึ่งก็เป็นแบบนั้นจริงๆด้วยค่ะ จึงตั้งอยู่มาจนถึงทุกวันนี้นะคะ ในวันและเวลาปกตินั้นนะคะ ก็มีนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมจำนวนมากอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเทศกาลคริสต์มาสปีใหม่ หรือว่าเป็นเทศกาลสำคัญต่างๆนั้นนะคะ ก็จะมีผู้เข้าเยี่ยมชมเป็นจำนวนมากนะคะ ก็แนะนำว่าให้ซื้อตั๋วก่อนในทางอินเทอร์เน็ตนะคะ สามารถจองตั๋วแล้วก็จ่ายเงินออนไลน์ได้เลยนะคะ ชิงช้าสวรรค์ London Eye แห่งนี้นะคะ จะมีลักษณะเป็นแคปซูลนะคะเพื่อนๆ ซึ่งมี สามสิบสอง แคปซูลนะคะ แล้วก็ หนึ่ง แคปซูลนั้นก็จะให้คนเข้าได้ก็ไม่เกิน สิบห้าถึงยี่สิบ คนนะคะ ประมาณนี้นะคะ จะไม่ให้เกินนั้นนะคะ แล้วก็สามารถมองชมวิวได้ทั่วกรุงลอนดอนนะคะ สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ ระยะเวลาการให้บริการนั้นนะคะ ก็ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะเพื่อนๆ ก็มีคนเคยไปขอกันแต่งงานนะคะ บนแคปซูลแห่งนี้ด้วย ตอนที่แคปซูลจะอยู่ในจุดสูงสุดของ London Eye ค่ะเพื่อนๆ อ๋อลืมบอกไปนะคะ ที่มี สามสิบสอง แคปซูลนั้นก็คือเป็นแต่ละแคปซูลนั้นนะคะ ก็จะเป็นตัวแทนของแต่ละเขตในกรุงลอนดอนค่ะ ซึ่งในกรุงลอนดอนนั้นจะแบ่งเป็นเขต สามสิบสอง เขตนั่นเองนะคะ แล้วก็ London Eye นี้จะเปิดใช้บริการทุกวันนะคะ เพื่อนๆ ต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกวันนะคะ แล้วก็มีคนไปใช้บริการแต่ละวันนั้นจำนวนมากนะคะ แต่ว่าก็ใช้เวลาที่รอไม่นานค่ะ เมื่อขึ้นไปแล้วนะคะ ก็สามารถมองวิวทิวทัศน์ได้ต่างๆนะคะ ของลอนดอนชมสะพานนะคะ มีหอนาฬิกาบิ๊กเบน แล้วก็อาคารรัฐสภานะคะ มองเห็นรถไฟที่วิ่งสวนกันไปมาบนสะพานได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นวิวที่น่าชมนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ เรือของนักท่องเที่ยวค่ะ ก็มีให้ชมกันตลอดเลยนะคะ ก็ถ้ามีโอกาสไปลอนดอนนะคะ ก็อย่าลืมอย่าพลาดนะคะ จุดนี้ต้องไปให้ได้ค่ะ นี่นะคะมองจากข้างบน London Eye นะคะ ก็จะเห็นหอนาฬิกาบิ๊กเบนค่ะ ซึ่งสวยงามมากๆนะคะ แล้วก็เมืองลอนดอนนะคะเพื่อนๆ แม่น้ำเทมส์นั้นกว้างใหญ่ไพศาลจริงๆค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆหอนาฬิกาบิ๊กเบนค่ะ ถ่ายจากข้างบนนะคะ อยู่ในแคปซูลนะคะ แล้วก็ถ่ายลงมาข้างล่าง เป็นภาพบรรยากาศที่สวยงามมากๆค่ะ แต่บังเอิญว่าหน่อยไปช่วงที่เป็นฤดูใบไม้ร่วงนะคะเพื่อนๆ ก็บางวันจะไม่มีแสงแดดเลยนะคะ ภาพที่ออกมาก็เลยไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่นะคะ ถ้าเป็นหน้าร้อนน่าจะสวยงามมากกว่านี้ค่ะ การเดินทางด้วยรถไฟในลอนดอนนั้นเป็นที่สะดวกสบายมากๆนะคะ มีทั้งรถไฟบนดิน รถไฟใต้ดินนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าก็จะแออัดทุกที่ค่ะ ก็เป็นธรรมดาของเมืองหลวงนะคะ ก็จะมีผู้คนและนักท่องเที่ยวเยอะมากๆค่ะ ที่สำคัญนะคะ ค่าครองชีพต่างๆนะคะ ค่ารถ ค่ารับประทานอาหารต่างๆ ก็จะแพงตามไปด้วยนะคะ นี่นะคะ มองจากแคปซูลที่เรานั่งนะคะ ก็จะเห็นแคปซูลลำอื่นๆนั้นนะคะ เขาก็จะมีผู้คนอยู่ในนั้น แล้วก็ถ่ายรูปกันนะคะ ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีค่ะเพื่อนๆ ถึงตรงจุดนี้นะคะ ก็จะมีกล้องถ่ายรูปจาก London Eye นะคะ ซึ่งจะถ่ายรูปให้เรา ให้เราไปยืนตรงนั้นนะคะ แล้วก็เขาจะถ่ายรูปมาให้ แล้วก็ถ้าใครต้องการรูปนะคะ ก็ไปดูได้ในคอมพิวเตอร์ข้างล่างนะคะ แล้วก็ถ้าใครจะเอาก็จ่ายเงินไปนะคะ นี่ค่ะกล้องนะคะ สำหรับถ่ายรูปให้นักท่องเที่ยวค่ะ ที่ไม่มีกล้องหรือว่ามือถือติดตัวนะคะ ก็สามารถไปดูได้ที่คอมพิวเตอร์ แล้วก็สั่งปริ้นนะคะ แล้วก็จ่ายเงินไปค่ะ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีผ่านไปนะคะ ก็มาจอดที่เดิมที่เราขึ้นไปนั่นนะ พอคนออกหมดแล้วนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ค่ะมาเช็คความเรียบร้อยนะคะ ทำความสะอาด แล้วก็มีการใช้เครื่องมือตรวจสิ่งแปลกแปลกปลอมนะคะ ที่อาจจะเป็นอันตรายต่อนักท่องเที่ยวได้นะคะ ก็จะมีการเช็คทุกลำเลยค่ะเพื่อนๆ ทุกแคปซูลนะคะ ค่ะก็มาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปจะมี London Eye ในยามค่ำคืนมาให้ได้รับชมนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมแล้วก็ส่งกำลังใจให้กันนะคะ รับชมแล้วก็เขียนคอมเมนต์ทิ้งไว้นะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะคะสำหรับคลิปหน้านั้นเราก็ยังอยู่ที่ลอนดอนนะคะ ก็จะมีอีก สองสาม คลิปนะคะ ที่เป็นทริปการท่องเที่ยวในเมืองลอนดอนค่ะ ส่วนจะเป็นอะไรนั้นต้องรอติดตามชมนะคะสำหรับคลิปนี้ชีวิตติดดินในเยอรมนีต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับกำลังใจดีๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากๆค่ะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ